สวัสดีค่ะ The MSisters by Ami วันนี้นะคะ วันนี้จะชวนมาเปิดกล่องของกันค่ะ มาจากเมืองไทยประมาณ สอง วันที่แล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคืออะไร ภูมิใจมาก มา มาเปิดพร้อมกันเลยค่ะ ทาดาดา ดาดาทา พี่นุนี่เองนะคะ พี่นุนี่เองนะคะ เรามาดูกล่องข้างในกัน บางคนก็งงว่าแอดมี่เล่นตุ๊กตาอยู่ดีๆทำไมแบบเปลี่ยน เปลี่ยนลายไปชอบแบบแบบนี้นะคะ จริงๆอันเนี้ยคือเอาอยากจะเอามาอวด คนญี่ปุ่นนะคะว่าเฮ้ยตุ๊กตาอย่างเงี้ยคือไซส์ตุ๊กตาน้องเนี่ยเป็นไซส์ที่คนญี่ปุ่นนิยมนิยมเล่นกันเนาะแล้วเรามีอะไรที่เป็นแบบ character แบบไทยๆอ่ะ เฮ้ยมันดูแบบมันน่าภูมิใจอ่ะเออมาดูกัน กล่องสวยมาก กล่องสวยมากบอกเลยอันนี้คืองานฝีมือจริงๆเป็นฝีมือคนไทยล้วนๆนะคะฝีมือคนไทยล้วนๆแบบคือเก่งมากอ่ะ สุดยอดอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะเปิดกันดีกว่าทาดา เต็งไง สวัสดีครับ ผมพี่นุเองครับพี่นุ <laughs> พี่นุน่ารัก <laughs> พี่นุทำไมน่ารักอย่างนี้ คือเขาทำดีมากอ่ะบอกไม่ถูกคือได้รับแล้วแบบว่าเปิดมาปะปานี่น้ำตาปิ่มเลยนะแบบชอบมากสวยมาก แต่แกก็ยังไม่กล้าเปิดนะแกบอกว่าให้ให้แอดมี่รีวิวก่อนนะให้แอดมี่รีวิวก่อนว่าเราได้อะไรมาเห็นปะ มีชาติมีตระกูลไม่ใช่เล่นๆนะครับ นะเออดู มีอันนี้มาให้ด้วย ดีมากอ่ะ นะอันนี้คือ body เป็นอะไหล่ของ body โอบิสึนะคะเป็นสิบเอ็ดเซนเนาะ พี่นุพร้อมยัง พี่นุพร้อมออกมาแล้วยังครับมามามา พี่นุมาเร็ว โอ้ยน่ารักโคตร เดี๋ยวอันนี้ใส่ในนี้ก่อน ใส่ในนี้ก่อน น่ารักมากอะทำไมน่ารักขนาดนี้ ชอบอ่ะ อันนี้คือเขาก็ อ่าขยับได้ปกตินะคะเพราะว่า body เป็นข้อต่อเนาะแต่ก็ต้องระวังนิดนึงพ่อรู้อยู่แล้วว่า body โอบิสึมันชอบหลุดบ่อยแต่ว่าอันนี้คงไม่หรอกเพราะว่าชุดเขาแบบค่อนข้างจะ แน่นๆอยู่ โหยดีงามอะดูสิ โหเก่งมากอะสุดยอดอะ สุดยอดสวยมาก โอ้ ฝีมือคนไทยเหรอเนี่ยจริงๆอะน่าจะเอามาออกบูธที่ญี่ปุ่นเนาะแบบเนี้ย จริงๆนะถ้ามีโอกาสนะเอามาออกบูธญี่ปุ่นอะ สุดยอดเลยจริงๆอันนี้คือเขามีฐานมาให้ด้วยนะคะจริงๆฐานนี้เขาใส่กล่องมานะแต่ว่า ฝากให้เพื่อนส่งให้อีกต่อหนึ่งก็เลยแบบ ประหยัดพื้นที่กล่องเนาะก็เลยเอากล่องออกแล้วก็เอาอันนี้ออกมามีฐานด้วยนะคะไม่ใช่ธรรมดาคือเอามาตั้งโชว์อะ โชว์ความเป็นไทยของเรานะ มีความภูมิใจใน ในประเทศของเรานะ สุดยอดมาใช้ยังไงล่ะเนี่ย <laughs> เราเห็นเสาละ ไหนแบบไหน อันนี้ อันนี้ปะ ใส่พังก็เขาคงไม่อันนี้ให้นะ แล้วอันนี้ทำยังไงอ่ะ แบบไหนแบบนี้หรอ <laughs> อ๋อยืนเฉยๆอ๋อยืนแบบนี้ ยืนแบบนี้ มองไม่เห็นนะคือมันจะเป็นลักษณะ เนี่ยค่ะ เอาตั้งแล้วเขาก็จะยืนพิงเสาแบบนี้ค่ะ คือแอดมี่ กล้องมุมกล้องมันไม่ได้เนาะ มุมกล้องได้ประมาณนี้เนาะ โอ้ยน่ารักเนี่ย เอาไปวางโชว์นี่ถ้างานดอรอบนี้ไม่ cancel แอดมี่จะเอาไปออกงานนะคะ ไหนดูซิใครอะ ใครอะ เฮ้ยพี่นุ เฮ้ยพี่นุ น่ารักอะ <laughs> น่ารักใช่ไหมล่ะ นี่ อันนี้คือ น้องไซส์เดียวกับพี่นุเลยนะคะ อืม ออกจะ เป็นแล่นน่ารักน่ารักหน่อยนะพี่นุพี่นุมีแฟนหรือยังคะอ่านี้จีบพี่นุเหรอ อ่ะ นี่มาจีบพี่นุเหรอคะ พี่นุ พี่นุควงสองเลยนะเนี่ย โอ้ น่ารักมาก ชอบมากเลย โอ้ย ใครอยากได้นะคะ ใครอยากได้นะ คือจะบอกก่อนว่าการสั่งเนี่ย ไม่ได้สั่งแป๊บ แล้วก็จะรอนานนะของแอดมี่เนี่ย รอสิบเจ็ดเดือน จนเกือบถอดใจแล้วคือแบบว่า แต่ก็คิดว่าเออเขาคงงานยุ่งคือคนสั่งเขาเยอะมาก แล้วเขาไม่ได้ทำงาน คนที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำงานเฉพาะ อ่าน้อง Hanuman อย่างเดียว เขามีงานประจำของเขาด้วย มีธุรกิจส่วนตัวของเขาด้วยนะคะ แล้วก็งานที่เขาทำเนี่ยเป็นงานที่เจียดเวลา จากงานประจำเนี่ยมาทำนะคะ ก็เลยโอเคเข้าใจเนาะเขาก็ยุ่ง แต่คุ้มมาก ราคาที่ได้มาตอนแรกที่สั่งไปนะคะ สามพัน บาท สามพัน บาทฟังไม่ผิด สามพัน บาทจริงๆ โคตรคุ้มอ่ะ เอาจริงๆนะ เฮ้ย มันคือจากราคาแล้ว ทำไมถูกวะอะไรอย่างเงี้ย เออจริงๆ แต่ฝีมือนี่มันเกิน สามพัน แล้วนะคะ ฝีมือนี่สุดยอด อันนี้เขามีการ์ดอันนี้มาให้ เดี๋ยวสำหรับคนที่สนใจเขาจะมีเวอร์ชั่นเนี่ย เวอร์ชั่นอื่นมาด้วยเห็นปะ อันนี้ใครก็มั่งไม่รู้ <laughs> ไม่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอะไร รู้จักแต่พี่นุนะ อ่ะมีนิลพัฒน์อ่ะนิลพัฒน์ก็น่าเล่นนะ นิลพัฒน์ก็น่าเล่นออกแนวดำๆเนี่ย เนี่ยเขาเขาเป็นคู่คู่อาฆาตคู่แข่งกันหรือเปล่าเห็นเขาว่านะ เฮ้ยเขาท่าว่า เออ อันนี้คือ masterpiece คืออะไร เขาอาจจะเป็นอะไรพิเศษก็ได้เนาะ นี่ เดี๋ยวจะแปะนะคะ ลิงก์ที่จะสั่งใครสนใจนะ เขาก็รับเป็นรอบนะคะ เขาไม่ใช่ว่าอยู่ๆเข้าไปสั่งเลยได้นะ เขาถ้าเกิดว่าเขาจะมีแบบว่าเปิดรับอะไรอย่างเงี้ย เป็นรอบๆไปนะคะ แต่ว่าต้องทำใจในการรอนะ ต้องต้องรอได้นะคะ ต้องเข้าใจว่าเขามีงานอื่นด้วยเนาะ แล้วงานไม่งั้นถ้าเขาทำแบบเร่งๆงานจะออกมาไม่สวยนะคะ นี่ สวยมาก โคตรสวยอะ เขาติดไปเลยเนาะ <laughs> ถอดออกแล้วยุ่งเลยเนาะ เปลี่ยน body ได้ หมายถึงว่า ถามเขาว่าเปลี่ยนชุดพี่นุได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าชุดค่อนข้างจะถอดออกยากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เราให้เขาใส่ชุดนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่า เกิดอยากจะเปลี่ยนนะว่างั้นเถอะอ๋อ ก็ยากเหมือนกันนะมันต้องถอดข้างหลัง ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกอย่างนี้แหละก็สวยละ อืม เนาะ เอาไว้เล่นเป็น prop กับสาวๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ วันนี้มารีวิวแค่นี้เอามาอวดนะคะ เอามาอวดเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ เผื่อใครอยากได้เดี๋ยวแอดมี่จะลงลิงก์ไว้ให้ที่ description นะคะ ใครอยากได้ลองติดตาม อ่า หรือว่า inbox ไปสอบถามเขานะคะว่าจะเปิด อ่า เปิดรับจองหรือเปิดอะไรอีกเมื่อไหร่นะคะ อ่า ส่วนราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ เนื่องจากว่าค่าวัสดุต่างๆ อาจจะมีการเพิ่มราคาอะไรโน่นนี่นั่น แอดมี่ไม่รู้เนาะ อันนี้คือราคาที่แอดมี่บอก จองไว้ตั้งแต่ สิบเจ็ด เดือนที่แล้ว <laughs> สิบเจ็ด เดือนที่แล้วนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย